สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมนะครับ power ของอ่า Hammer นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของอ่า เอฟ สี่ นะครับจุดหกสี่นะครับ เป็น switching นะครับ class ที ดี นะครับ ตัวนี้เป็น switching นะครับ ก็สภาพนะครับ นะครับสี่ channel นะครับ เป็นรุ่นสี่ channel นะครับ class ที ดี นะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นเจ็ด เจ็ดพันเกือบอ่าตีไปประมาณสามหมื่นแปดนะครับ มือหนึ่งก็ประมาณสามหมื่นแปดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับมือหนึ่งนะครับ ประมาณสามหมื่นแปดนะครับ เป็น class ที ดี นะครับอ่าแปดโอห์มนะครับแปดโอห์มต่อ channel นะครับแปดโอห์มต่อ channel อยู่ที่พันสี่ห้าสิบนะครับสี่โอห์มสี่โอห์มต่อ channel อยู่ที่สองพัน สองพันสามร้อยสิบนะครับวัตต์นะครับ ที่สี่โอห์มนะครับถ้าสองโอห์มอยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสองโอห์มนะครับอ่าต่อต่อ channel นะครับต่อ channel นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสี่ channel นะครับของอ่า Hammer นะครับ class ที ดี นะครับรุ่น เอฟ สี่ จุดหกสี่ นะครับตัวนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสนใจแวบเข้ามาได้นะครับ แรงนะครับตัวนี้นะครับแรงนะครับ สบายสบายนะครับท่านนี้นะครับ ขับใน อ่าเล่นได้หก หกคูณหกได้นะครับ สบายนะครับ เล่นหกคูณหกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของ Hammer นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เอาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับผม อ่าแท่นบนนะครับ แท่นบนอ่า channel หนึ่งกับ channel A กับ B นะครับขับกลางนะครับ ดี ซี ก็ขับเบสนะครับ โอ้เหลือเยอะนะครับกำลังนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ นี่ครับป้ายก็จะเก่าหน่อยขออภัยนะครับนะครับชื่อเฟซนะครับชื่อเฟซทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับทักเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับวันนี้ก็จะเป็นของวันที่ยี่สิบหกนะครับพฤษภาคมนะครับสินค้าก็ทักเข้ามาได้นะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับทักเข้ามาได้นะครับสินค้านะครับ ฝากพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ อ้าวอ้าวหมุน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 